嗨，大家好หลินเหล่าซือนะคะ วันนี้เหล่าซือก็อยู่ในเรื่องของ ที่คนจีนเขาใช้ศาสตร์มา นำเสนอ วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะมี อันที่เปรียบเทียบนะคะ เกี่ยวกับคนไทยกับคนจีนที่เขาใช้ เอาสัตว์เนี่ยมาแทน เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราซื้อนำเสนอคำว่า กบในกะลา กบในกะลานะคะ ก็คือความหมายหมายถึง เราอยู่ในโลกแคบๆ เหมือนกับกบที่อยู่ในโลกแคบในกะลาคิดว่าเป็นอะไรที่สวยงามแล้วใช่ไหม คนจีนก็มีเหมือนกันนะคะ คนจีนเนี่ยพูดถึงกบ ก็ใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากบของจีนเนี่ยเขาจะเป็นกบแบบอยู่ในบ่อทุกคนอยู่ในบ่อนะคะ ภาษาจีนสุภาษิตนี้เรียกว่า井底之蛙井底之蛙นะคะ หมายถึงว่ากบที่มันอยู่ในก้นบ่อนั่นเองนะ มีนิทานเล่าว่านะคะ มีอูกวยก็คือมีเต่าตัวหนึ่งนะ เขาก็เดิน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 ไปนะคะ ไปในแล้วก็ไปเจอกบที่อยู่ในบ่อนะ ไปเจอกบที่อยู่ในบ่อ ก็เลยถามกบว่า เธอไม่อยากออกจากบ่อบ้างเหรอ ข้างนอกอ่ะ มีทะเลนะคะ ที่สวยงามมากเลย แต่กบก็บอกกับเต่าว่า โอ้ โลกของฉันนะเนี่ย สวยงามมาก ฉันพอใจกับสิ่งที่ฉันอยู่แล้ว ทุกวันก็มีน้ำ มีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ฉันไม่อยากไปหรอก ขอบใจนะ อะไรแบบนี้นะคะ เต่าก็เลยมีความรู้สึกว่ากบเนี่ยน่าสงสารมากนะคะ ที่ ถูกจำกัดตัวเองนะ ตั้งแต่เกิดมาจนรู้ความแล้ว แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในบ่อเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็มาฝากทุกคนไว้นะว่า คนจีนกับคนไทยนะคะ เกี่ยวกับกบเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันนะ คนไทยบอกกบในกะลา ส่วนคนจีนบอกว่า井底之蛙กบในบ่อนะคะ ความหมายเดียวกันเลยทุกคน ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ คนที่มองโลกแคบนั่นเองนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนกับทุกๆคนด้วยนะคะ เราซื้อไปก่อนนะ บ๊ายบาย 大家再见。